เวสุเกตังปะกวาตังอาลานัสยาภิกขายาเขาโนตรังธรรมะจังังปวัติตังอภิวันตียังสัมมเนปังมะเนนวะเทเวนวามาเรนวานภามนานาสิวะโลกะจมิเต Chà Tùng mà A-la-chi-ca thế va sa ve xung Chà Tùng la chi ca năng Thế-va Xuân sa thế va xa-man-dô-sa-ve-xung sa năng Thế-va năng sát Nga-ma-thế-va xa-man-dô-sa-ve-xung Nga-va-năng Thế-va năng Sát-tăng Xuân Tâu-va Đồ-xí-tá si Thế-va xa-man-dô-sa-ve-xung Đồ-xí-tá năng sát tăng xuân tâu va đồ xí tá thế va xa man dô sa ve xung đồ xí si สัตตังสุตตะมาราตวสมาสเสุนมารตินเทวาสวปรมิสวัตินเทวสาเวสุปรมิตินางเทวานางสัตสุตตวาอมายกาเทวาสมโนสาเวสุเอตังมะวตาาลนสิยั อนุภริสชาเทวะสมารูสาเวสุพังอภริสชสานางเทวะสันตังสุนทาวาะมปโรหิตาเทวะสมารูสาเวสุพังอโรหิตานังเทสันตังสุนทวามหาภะมาเทวะสมารูสาเวสุมหพังมานังเทวะสุนทวาปุตติตาภาเทวะสมารูสาเวสุปุตติตาสุเทวานังสัตตังสุนทวา อาปมาณพาเทวะสมนุสเวสุอาปมาณพานังเทวะสัตตังสุตตวาอาปสราเทวะสมนุสเวสุอาปาสรานังเทวะนังสัตตังสุตตวาปริตตุปาเทวะสมนุสเวสุปริตตุปานังเทวะนังสัตตังสุตตวาอาปมาณสุภาเทวะสมนุส ອະພະຣະຍະບານັງເທວະນັງສາດັງສຸຕະວາສະບັດတိຮະຄະນະສະມະໂນສາເວສຸງສະບັດတိຮະຄະນະເທວະນັງສາດັງສຸຕັງສຸຕະວາເຫຫະພະຣະເທວະສະມະໂນສາເວສຸງເວະອະພະຣານັງເທວະ อาภิหาเทวาสมพนุสสาเวสุอาิหาเทวานังสัตตังสุนตาวาปาเทวาสมพนุสสาเวสุอัตตาปานังเทวานังสัตตังสุนตาวาเทวาสมพนุสสาเวสุสุนธาสาณังเทวานังสัตตังสุนตาวาสุนธาสีเทวาสมพนุสสาเวสุสุนธาสีนังเทวานังสัตตังสุนธา เทวาสมโนสาเวสุงเอตังวันตังบาลานสยังอิสิปตนเนกาตาเยอนุตาลังทมจากกรรมบวติตังอปติวัตติยังสมณีมเณนวเทเวนวเลนวาภมมนาวเกนสิวกสมิเต กเทนะโมฮ و เตนะยาวะพามะโลกะสาทงภูปังอาจิยังเปสัมบกัมเปสัมภเปติอาภามานจจโอลลาโลกาโสโลเกบานตวโหเสติกังเมวะเทวนังเทวานุภาวะคาตโคปะกะวะอุทานังอุทานเนสิอัญญสิวะตถโพคุณทันโยัญญสิวะตถโพคุณทันโยติ อิติตังอายสมะโตปนลธรรมยัตตาอัญญะโกลทันโยตเววานามังอโเอ